สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าว 365 นะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยในเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ ลองนึกภาพตามกันนะคะ เรากำลังอยู่ในการประชุมใหญ่ระดับโลกเลยค่ะ ที่สหประชาชาติในนิวยอร์ก บรรยากาศนี้เคร่งขรึมมาก ผู้นำจากทั่วโลกกำลังคุยกันเรื่องสันติภาพ แต่แล้วจู่ๆค่ะ ผู้แทนจากกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็กล่าวหาประเทศไทยอย่างรุนแรงมากกลางเวทีนั้นเลย
สวัสดีครับ ผมคมกริตเกียรติดุริยกุล เป็นทนายความครับ เรื่องนี้ที่น่าสนใจมากก็คือ หัวข้อที่เขากำลังประชุมกันอยู่ในวันนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ย เป็นเรื่องความขัดแย้งในภูมิภาคเอเชียกลางนะครับ ซึ่งมันอยู่ไกลจากบ้านเรามาก คนละทวีปเลย
ได้ วันนี้เราจะมาค่อยๆ เจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละฝ่ายพูดว่าอะไร แล้วเบื้องหลังจริง ๆ มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากฝั่งที่เปิดประเด็นก่อนเลยก็คือฝั่งกัมพูชา เขาว่ายังไงบ้างคะ ข้อกล่าวหาที่ว่ารุนแรงเนี่ยมันขนาดไหนคะ
ต้องใช้คำว่า
รุนแรงมากเลยครับ
ไม่ใช่แค่การประท้วงธรรมดา แต่เป็นการกล่าวหาที่หนักหน่วงมาก ประเด็นหลักๆ ที่เขาหยิบขึ้นมามีอยู่ประมาณ 4-5 เรื่องครับ เรื่องแรกเลย เขาบอกว่ากองทัพไทยเปิดฉากโจมตีดินแดนกัมพูชาอย่างโหดร้าย
ใช้คำว่าโหดร้ายเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาใช้คำว่าใช้อาวุธรุนแรงและไม่เลือกเป้าหมาย แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับ เขาอ้างว่าไทยโจมตีเข้าไปในดินแดนกัมพูชาลึกถึง 7 จังหวัด
7 จังหวัดเลยเหรอคะ
ครับ และมีอยู่จังหวัดหนึ่งไม่ได้มีพรมแดนติดกับประเทศไทยด้วยซ้ำ
เดี๋ยวสิคะ ยิงเข้าไปในจังหวัดที่ไม่ได้ติดชายแดน อันนี้ฟังดูแปลกมากเลยนะคะ มันเหมือนไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาแล้ว
นั่นคือสิ่งที่กัมพูชาพยายามจะสื่อสารให้โลกเข้าใจครับ และเพื่อตอกย้ำภาพนั้นนะ ประเด็นที่สองที่เขาพูดถึงก็คือความสูญเสียของพลเรือน เขาบอกว่าการโจมตีของไทยทำให้ชาวบ้านเสียชีวิตไป 15 คน
15 คน
ครับ และในจำนวนนั้นมีทารกอยู่ด้วยหนึ่งคน ซึ่งการหยิบยกเรื่องเด็กทารกขึ้นมาพูดในเวทีระดับนี้ มันกระทบความรู้สึกของผู้ฟังได้รุนแรงมากครับ
แน่นอนเลยค่ะ พอมีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ภาพของความรุนแรงมันชัดขึ้นมากเลย แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
มีครับ เขาบอกว่าการโจมตีทำให้คนกัมพูชาต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น ต้องอพยพหนีออกจากบ้านตัวเองมากถึง 400,000 คน
400,000 คน
ครับ แล้วประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ คือ เขาอ้างว่าปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโกได้รับความเสียหายจากการโจมตีของไทยด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ เพราะมันหมายถึงการโจมตีมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติไปแล้ว
โห ครบเลยนะคะ ทั้งโจมตีพลเรือน ทำคนไร้บ้านแล้วก็ยังทำลายมรดกโลกอีก สรุปก็คือเขาวางภาพให้ประเทศไทยเป็นผู้ร้ายเต็มตัวเลย เป็นฝ่ายรุกรานไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันธรรมดา
ถูกต้องครับ บทสรุปของกัมพูชาในวันนั้นก็คือ นี่คือการรุกรานอธิปไตยอย่างซึ่งหน้า เป็นข้อกล่าวหาที่ถ้าเราไม่ตอบโต้ ก็เท่ากับยอมรับไกลๆเลย
โดนกล่าวหาหนักขนาดนี้บนเวทีโลกฝ่ายไทยเราคงจะนั่งนิ่ง ๆ ไม่ได้แน่ แล้วเราตอบโต้กลับไปว่ายังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ ผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติในตอนนั้น คือท่านทูตรัชดาสุเทล ก็ลุกขึ้นชี้แจงทันที คือสิ่งแรกที่ไทยทำคือ ตั้งคำถามกลับไปที่ความเหมาะสมก่อนเลย ว่าทำไมกัมพูชาถึงหยิบเรื่องความขัดแย้งของสองประเทศ ขึ้นมาพูดในวาระการประชุมที่ไม่เกี่ยวข้อง
อ๋อ เหมือนเป็นการเตือนก่อนว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกกติกานะ
ใช่ครับ ในทางการทูตถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่แน่นอนว่าเราก็ต้องชี้แจงเนื้อหาด้วย
แล้วข้อมูลจากฝั่งเราเป็นยังไงอะคะ เห็นว่าตัวเลขผู้ลี้ภัยนี่เท่ากันเป๊ะเลย
ใช่ครับ ตัวเลข 400,000 คนเท่ากัน ซึ่งมันน่าสนใจมาก แต่เรื่องราวที่มาที่ไปนี่คือหนังคนละม้วนเลยครับ ฝ่ายไทยบอกว่า 1. คนที่เริ่มก่อนคือกัมพูชาครับ กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีไทยก่อนตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมแล้วไม่ใช่เรา
อ้าว กลายเป็นว่าเราต่างหากที่โดนกระทำก่อนเหรอคะ
ตามคำชี้แจงของไทยคือแบบนั้นเลยครับ และประเด็นที่ 2 คือเรื่องความสูญเสีย เราบอกว่าการโจมตีของกัมพูชาก็ทำให้พลเรือนไทยเสียชีวิตและบ้านเรือนเสียหายเหมือนกัน แล้วก็มีคนไทยต้องอพยพ 400,000 คนเช่นเดียวกัน
ตัวเลข400,000นี่มันบังเอิญไปหน่อยไหมคะ หรือว่ามันเหมือนสงครามตัวเลข พอเขาพูดมาเท่านี้เราก็ต้องบอกว่าเราก็โดนเท่านี้เหมือนกัน
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ในเวทีแบบนี้ตัวเลขมักถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรม การที่ตัวเลขออกมาเท่ากันเป๊ะ อาจมองได้ว่าเป็นการตอบโต้ในเชิงสัญลักษณ์ ว่าผลกระทบมันรุนแรงพอๆกัน นอกจากนี้ไทยยังให้ข้อมูลเพิ่มด้วยว่า การโจมตีของกัมพูชาเนี่ยทำให้โรงพยาบาลกับศูนย์อนามัยของเรากว่า 200 แห่งต้องปิดบริการ
โอ้โห
ต้องย้ายผู้ป่วยกันวุ่นวาย ส่วนโรงเรียนก็เกือบ 400 แห่งต้องสั่งปิดการสอนไปเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ทางการไทยเราบอกว่าสิ่งที่เราทำไปเป็นการป้องกันตัวเองเหรอคะ
ถูกต้องครับ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดในคำชี้แจงของไทยเลย เรายืนยันว่าการตอบโต้ของกองทัพ คือการใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองโดยชอบ
การป้องกันตนเอง
ใช่ครับ หรือที่เรียกว่า self defense ตามที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา 51
การอ้างมาตรา 51 นี่มันมีความสำคัญยังไงคะ มันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ การอ้างมาตรา 51 คือการบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศที่ทุกชาติยอมรับ มันเหมือนเป็นใบอนุญาตสากลที่ให้ทุกประเทศสามารถใช้กำลังทหารเพื่อป้องกันตนเองได้เมื่อถูกโจมตีก่อน
อ๋อ
ดังนั้นสิ่งที่ไทยพยายามจะบอกก็คือ เราไม่ได้รุกรานใคร แต่เรากำลังปกป้องด้านของเราตามสิทธิ์อันชอบธรรมทุกประการครับ
ช่วงเวลานั้นพอดี
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมาอีกระดับเลย เพราะไทยไม่ได้แค่แก้ต่าง แต่พยายามจะเปิดโปงแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของกัมพูชาด้วย ฝ่ายไทยชี้ไปที่เหตุการณ์สองเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้าการปะทะ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้กัมพูชาต้องหาเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจ
หมายความว่าเรื่องยิงกันที่ชายแดนที่เราเห็นในข่าว อาจจะเป็นแค่ฉากหน้า แต่จริง ๆ แล้วมีเรื่องอื่นซ่อนอยู่เหรอคะ
เรื่องแรกคือเรื่องทุ่นระเบิดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก่อนหน้าที่จะเกิดการปะทะไม่นาน มันมีการประชุมสำคัญเรื่องการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นสมาชิกนะครับ หมายความว่าเราทั้งคู่ตกลงที่จะไม่ผลิต ไม่ใช้และทำลายทุ่นระเบิด
เป็นข้อตกลงร่วมกัน ใช่ครับ แต่ในที่ประชุมนั้น รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยได้นำเสนอหลักฐานชิ้นสำคัญมาก เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพทหารกัมพูชากำลังลักลอบข้ามแดนเข้ามาวางทุ่นระเบิดชนิดใหม่ ในดินแดนฝั่งไทยอย่างชัดเจน
โอ้โห นี่คือหลักฐานคาหนังคาเขาเลยสิคะ การทำแบบนี้มันผิดข้อตกลงระหว่างประเทศแบบเต็มๆเลย
ผิดอย่างร้ายแรงครับ มันเป็นการกระทำที่น่าอับอายมากในเวทีโลก เพราะมันคือการละเมิดสัญญาที่ให้ไว้กับนานาชาติ มีรายงานด้วยนะครับว่าในที่ประชุมวันนั้น ฝ่ายกัมพูชาพยายามคัดค้านสุดตัวเลย ไม่ยอมให้เปิดคลิปวิดีโอนี้
อ้าว
แต่สุดท้ายคณะกรรมการก็อนุญาตให้ฉายได้ ภาพมันก็เลยปรากฏสู่สายตาผู้แทนจากทั่วโลก กลายเป็นว่ากัมพูชาถูกจับได้คาเวทีเลยครับ
มีหน้าล่ะ เรื่องนี้น่าจะทำให้เสียหน้าอย่างรุนแรง แล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะคะ ที่เกี่ยวกับแก๊ง call center อันนี้เป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันครับ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ทางการไทยได้เปิดปฏิบัติการปราบปรามเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งใหญ่ แล้วมีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ไปมหาศาลมากครับ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
หลายพันล้านดอลลาร์ นั่นมันเงินจำนวนเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และประเด็นสำคัญคือ ทรัพย์สินจำนวนมากนั้นเป็นของชาวกัมพูชาที่พัวพันกับขบวนการนี้ ซึ่งรายงานของฝ่ายไทยระบุว่า บุคคลกลุ่มนี้มีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจระดับสูงในรัฐบาลกัมพูชาด้วย
อ๋อ แปลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอาชญากรทั่วไป แต่โยงไปถึงคนที่มีอำนาจด้วย ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ฝ่ายไทยพยายามจะสื่อสารกับโลกในวันนั้นก็คือ การที่จู่ๆกัมพูชามาโจมตีเราแล้วไปโวยวายบนเวทีสหประชาชาติเนี่ย มันอาจจะเป็นละครฉากใหญ่เพื่อกลบเกลื่อนสองเรื่องที่น่าอับอาย คือเรื่องทหารตัวเองแอบมาวางระเบิด กับเรื่องที่คนใกล้ชิดผู้มีอำนาจพัวพันกับแก๊งอาชญากรอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
นั่นคือข้อสันนิษฐานที่ฝ่ายไทยนำเสนอต่อที่ประชุมสหประชาชาติครับ ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจเป็นกลยุทธ์เบี่ยงเบนความสนใจ เป็นการสร้างวิกฤตใหม่ที่เสียงดังกว่า ขึ้นมากลบข่าวฉาวเดิมที่กำลังทำให้ตัวเองเสียเครดิตอย่างรุนแรงในสายตาชาวโลก
ฟังดูมีเหตุผลมากเลยนะคะ เพราะถ้าข่าวเรื่องทุ่นระเบิดกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันดังขึ้นมาเรื่อยๆ ภาพลักษณ์ของประเทศก็คงจะเสียหายมาก การสร้างเรื่องความขัดแย้งชายแดนขึ้นมา มันดึงความสนใจของสื่อได้ดีกว่าเยอะเลย
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากผู้กระทำผิดในเรื่องทุ่นระเบิดและอาชญากรรม ให้กลายเป็นเหยื่อผู้ถูกรุกรานในเรื่องความขัดแย้งชายแดนได้ในทันที เป็นการพลิกเกมที่ฉลาดในทางการเมือง แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความตึงเครียดตามแนวชายแดนก็ตาม
พอฟังภาพรวมทั้งหมดแล้วจะเห็นได้เลยนะคะว่าการปะทะกันบนเวทีสหประชาชาติครั้งนั้น มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวหน้าหนึ่งเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องทหารสองฝ่ายขัดแย้งเรื่องเขตแดน แต่มันมีเรื่องของการเสียหน้าในเวทีโลก เรื่องทุ่นระเบิดที่ผิดกฎหมาย และอาจจะโยงไปถึงผลประโยชน์มหาศาลจากธุรกิจสีเทาด้วย
ครับเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ที่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันมีหลายมิติที่ซ้อนกันอยู่เสมอ สิ่งที่เราเห็นเป็นฉากหน้า บางครั้งมันมีรากของปัญหามาจากเรื่องอื่นที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้น การจะเข้าใจสถานการณ์จริง ๆ ได้ ต้องมองให้ทะลุฉากหน้าพวกนั้นไปครับ
ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับข่าวที่เราได้รับอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด
แน่นอนครับ โดยเฉพาะในเกมการเมืองระหว่างประเทศ คำพูดทุกคำ การกระทำทุกอย่าง มักจะมีเป้าหมายซ่อนเร้นอยู่เสมอ มันไม่มีอะไรตรงไปตรงมาอย่างที่เห็นหรอกครับ
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ อยากจะฝากให้ทุกท่านลองนำกลับไปคิดกันดูนะคะว่า เวลาที่ผู้แทนของประเทศต่างๆ ลุกขึ้นพูดบนเวทีโลกแบบนั้น ทั้งกล่าวหา ทั้งชี้แจง ทั้งแสดงหลักฐานต่างๆ สิ่งที่เขาพูดออกมาทั้งหมดนั้น มีเป้าหมายเพื่อสื่อสารกับนานาชาติที่นั่งอยู่ในห้องประชุมจริง ๆ มากน้อยแค่ไหน และมีเป้าหมายเพื่อส่งสารกลับไปให้คนในประเทศของตัวเองฟังมากน้อยเพียงใด เพราะบางทีคำพูดที่ดูเหมือนพูดให้โลกฟัง จริง ๆ แล้วอาจจะแค่ต้องการให้คนในชาติได้ยิน เพื่อเป้าหมายทางการเมืองบางอย่างก็เป็นได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ หากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องข่าว 365 ของเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ